คลิปนี้เป็นคลิปขั้น 100 วันเนื่องจากผมทำไม่ทันนั่นเอง ถ้าเกิดปล่อยช่องร้างจะเป็นผลไม่ดีต่อช่อง แต่ได้ก่อนพวกคุณอย่าเพิ่งกดข้ามต้นคลิป ผมรู้ว่าพวกคุณจะกดข้ามใช่ไหม แต่อย่าเพิ่งกดข้ามได้ไหม ยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์ใหม่ของช่องนะครับ นั่นก็คือการหยิบ Data Pack หรือ mod ที่น่าสนใจมาขยี้นั่นเอง ซึ่ง Data Pack ผมหยิบมาในวันนี้ก็เป็น Data Pack เล็กๆนะครับผม จะเป็นอย่างไรถ้าเกิดการระเบิดใน Minecraft นั้นสมจริง โอเค ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็การระเบิดใน Minecraft จะสมจริงยิ่งขึ้นอีกนิดนึง ซึ่งก็ไม่ได้เท่าไหร่ แต่ก็ดีอยู่ทำให้เกมแบบว่าดูน่าเล่นขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะไม่รอช้าอะไรนะครับ ก็เข้าเรื่องเลยจัดเลยแล้วกันผมได้เตรียม TNT มาเรียบร้อยแล้ว โอเค ไม่รอช้าครับจุด โป้งนี่บล็อกก็จะกระจัดกระจายนะครับ แล้วก็มี particle เป็นควัน ซึ่งก็แหลกพอสมควรนะครับ ก็สวยดีนะครับ ผมว่ามันเจ๋งดีแต่ว่ามันใหญ่ไปนิดนึงนะ เออดูเจ๋งอะทุกคนดูดิ ก็นี่เป็นไง TNT ประลองกับน้องเขียวดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ โอ้อ๋อ นี่ไง ก็ออกมาประมาณนี้แหละ ซึ่งแหลกนี่นะครับ ก็จะมีแบบว่าควันแล้วก็บล็อกกระจุยกระจัดกระจายอะไรอย่างนี้นะครับ เจ๋งดีผมว่าใช้ได้นะ เออ สวัสดีครับลุง อุ๊ย ลุงโดนขังอยู่ ไม่นะ creeper บุกบ้านลุงแล้ว โอ้อู้โอ้โอ้โอ้ my god ไม่นะลุง เกิดอะไรขึ้น โอ้โห บ้านนี่กระอะไรลิ้นพัน บ้านนี่กระจัดกระจาย เอาว่ะ ดูดิ เฮ้ยคือมันแบบ มันก็เจ๋งดีนะ เป็น Data Pack ที่แบบว่าเพิ่มกิมมิคให้เกมอะไรเงี้ย กิมมิคอะไร อะไรคือกิมมิค เพิ่มแบบว่าเพิ่มความน่าสนใจให้เกมขึ้นมานะครับ แบบว่าเอาไว้เล่นสนุกสนุกอ่ะผมลองแบบว่าจุดตรงนี้ลองดูว่าบ้านเราจะเป็นยังไง เอ้ย บ้าน ABC จะเป็นยังไง ดู โอ้โอ้โอ้นี่ไง นี่ขนาดบล็อกที่เป็นบ้านยังกระจัดกระจายขนาดนี้ฮะบล็อกที่เป็นสิ่งก่อสร้างนี่ อ๋อบั๊กควันเฉยๆอ้าวแล้วก็มีคนติดตามเข้ามาตอนอัดคลิปพอดียินดีรับสู่ช่อง 9Sinkid นะครับผมขอให้หล่อรวยหน้าตาดีสุขภาพแข็งแรงนะครับผมขอให้ชีวิตดีขึ้นในช่วงโควิดตรงนี้นะครับสารภาพเลยว่าก่อนจะมารีวิวก็ลองระเบิดไปลูกหนึ่งนะครับก็เห็นกิมมิกว่าเออมันก็เป็นประมาณนี้แหละ ผมลองระเบิดฟาร์มแล้วกัน ดูดูเนี่ยก็เจ๋งเอ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมเหมือนจะเห็นโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยทุกคนเห็นอะไรไหมเมื่อกี้ trapdoor มันปลิวเว้ยทุกคน เฮ้ยปลิวแล้วมาแปะตรงนี้ให้อ่ะโป้งบล็อกที่บล็อกปลิว มันดูแบบว่าดูไม่มีอะไรดูเรียบง่ายแล้วก็น่าสนใจอ่ะมันเล่นแล้วดูน่าสนุก creeper ระเบิดทีก็ชิบหายพอตัวลองบล็อกน้ำแข็งว่าเป็นไงป้าง เออว่ะน่าสนใจกว่าที่คิดเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไประเบิดในนรกกันนะครับ ว่าการระเบิดโอ้โอ้หนวกหูมันทุบออกไหมเอ้ยมืดทำไมมันมืดจังเลย โอเค ผมจะมาลองระเบิดในนรกกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแต่ปะอู้เดี๋ยว เอา เดี๋ยวนะเดี๋ยว ทำไมการระเบิดในนรกมันกองกองแกงแกงแบบเนี้ยคุณหรือว่าเตียงที่มันระเบิดเขาจะไม่ได้ใส่มาให้นะ ลอง TNT สิ TNT ก็น่าจะระเบิดปกติ อ๋อ ก็คือ TNT มันระเบิดปกติโอเคถือว่าเราผิดหวังกับนรกที่นี่เราจะกลับไปยังบ้านแล้วเราไม่อยู่แล้วที่นี่สวัสดีครับอ๋อผมมาอยู่ที่ไหนเนี่ยโอ้นั่นไงซากเรือ ถ้าเกิดระเบิดในน้ำมันจะเป็นอะไรไหมอะเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวผมลองระเบิดในน้ำดูนะ เอาลอง โอ้ยเฮ้ย เช็ดเค ในน้ำว่ะถ้าการระเบิดสมจริงว่ะทุกคน เฮ้ยในน้ำก็ระเบิดได้ทุกคนเฮ้ยเจ๋งเจ๋งอันนี้เจ๋ง ผมชอบ เอาเป็นว่าผมชอบมาก แต่เรายังไม่เคยลองระเบิดหลายๆลูกดูโอเคเดี๋ยวผมลองระเบิดหลายๆลูก ไหนลองดูซิการระเบิดหลายๆลูกมันจะเกิดอะไรขึ้น น่าจะชิบหายการช่างพอตัวทุกคนอุ้ยเฮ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 ้ย ก็เหมือนว่าถ้าเกิดระเบิดหลายๆลูกเนี่ยมันจะรวมกันเป็นระเบิดลูกใหญ่ครับทุกคน เหมือนมันเสริมกันน่ะการที่เรามาเกิดในน้ำถือว่าทำให้เราได้ทดลองนู่นนี่นั่นนะครับก็คือระเบิดในน้ำก็ได้นะครับในลาวาก็คิดว่าน่าจะได้เหมือนกัน ลองน้องเขียวระเบิดกลางน้ำโอ้ เฮ้ยมันเจ๋งอะทุกคนผมชอบมากเดี๋ยวลองระเบิดหลายๆลูกให้ดูอีกรอบหนึ่ง ก็คือเหมือนว่ามันจะเสริมกันน่ะดูดิ มันจะควันใหญ่กว่าเดิมมากทุกคนแล้วก็ค้างด้วยนะ ค้างไปเลย มันก็มีประมาณนี้แหละนะครับผมก็คือการระเบิดสมจริงอะไรอย่างนี้เดี๋ยวลองไประเบิดน้ำแข็งดูก็ลองระเบิดไปเรื่อยนะครับก็มอดระเบิดสมจริงอะเนาะเราก็ต้องลองระเบิดดูสิว่ามันมีอะไรแบบว่า ระเบิดใส่อะไรแล้วมันจะเป็นยังไงหรือว่าผมจะลอง ทดลองระเบิดกับสิ่งมีชีวิตดีวะทุกคน <laughs> ก็คือมันระเบิดได้ทุกบล็อกเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว TNT ก็ปิวเหรอ แต่สังเกตว่า TNT มันไม่ระเบิดต่อกันนะดูดิ ดูดิ เอ้า TNT มันต้องระเบิดต่อกันสิอย่างงี้ก็ไม่สมจริงสิคุณหลอกลวงผู้บริโภคเหรอ แต่เมื่อกี้มันก็เหมือนว่าจะระเบิดต่อกันนะลองใหม่ อันนี้ดู โอ้เนี่ยเหมือนว่าสมมติบล็อกเนี้ยเราระเบิดไปรอบแรกมันระเบิดกลางอากาศไปแล้วใช่ไหมแล้วกลางอากาศมันระเบิดเกิดการระเบิดอีกครั้งหนึ่งอ่ะ มันก็จะระเบิดให้ลอยขึ้นไกลขึ้นไปอีกพูดอะไรเข้าใจไหม ไม่เข้าใจผมก็ไม่เข้าใจว่ากูพูดอะไร อ่ะเดี๋ยวผมไปทดลองก่อน การทดลองครั้งนี้อ๋อจะเป็นอย่างไรถ้าเกิดเราระเบิดใส่สิ่งมีชีวิตอ่ะเดี๋ยวผมจะลองอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดผมเสกบอส Wither มาล่ะ โอเค นี่บอส Wither Wither ก็แต่ระเบิดของบอส Wither ก็ไม่ได้ขนาดนั้น โอ้เซ็ง จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเราระเบิดใส่ซอมบี้ยักษ์ ไง น่าสนใจจริงๆ ตรงไหน มาดูกันว่าน้องบี้ยักษ์จะเป็นยังไง โอ้ มันทำให้ผมนึกถึงอะไรรู้ปะ มันทำให้ผมนึกถึงไททันมัคฮือมา <laughs> ของอามิน มากๆ ไอเหมือนจริง ไททันบุกทุกคน โคตรเหมือนอะ แบบว่ามีควันอะไรอย่างงี้โอเค เริ่มไร้สาระนะครับ เนี่ยผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าระเบิด TNT กี่ลูกจะทำให้คอม 9Sinkid นั้นค้างนะครับ ขอไม่เยอะแล้วกัน 9 ลูกพอ ลองนะ ปิดคลิป พับพับเขาระเบิดเป็น10เป็น100ลูกใช่ไหม แต่อันนี้หนักเกินไปแล้วกูอยู่ไกลๆแล้ว โอ้โห โอ้โอ้โอ้ พวกคุณไม่ต้อง TNT 100 ลูก 1,000 ลูก หรือว่า 1 ล้านลูกนะครับ แค่ 9 ลูกก็แหลกแล้ว โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมเฮ้ยคลิปนี้ก็ บายครับผม อย่าลืมติดตามซีรีส์100 วันด้วยนะครับ มา ขอที่เดี๋ยวกูหมั่นไส้มานานแล้ว พวกมึงเนี่ยสร้างความเดือดร้อนให้กูเยอะจริงๆในซีรีส์100 วันเนี่ย อยากทำมานานแล้วแบบเนี้ย ค่า NPC ไงล่ะ <laughs>